สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นห้องเล่นนะคะ เป็นห้องเล่นบล็อก
ว้าว เติม IQ ครับ
ใช่ครับ แบบมันลื่นมากเลยอ่ะเอามาแกะกันเลย
อ่ะ โชว์ก่อนโชว์ก่อน
นี่นะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้เรามาแกะดูกัน นี่ครับ นี่นะครับ
แล้วเหยียบเข้ามาอีกหน่อย
นี่คือโต๊ะหมอนคิตตี้
ข้างในมีอะไรบ้างครับข้างในเขาจะมีคู่มือให้นะคะน้อง
ใช่ครับ มันจะมีด่าน1 ด่าน2ด่าน3จนถึง100ครับ
ๆอ่ะ ไหนมาให้แม่ดูดิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูดิเอากล่องมา
บล็อก เลโก้เรียง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่า level of E อะไร
บล็อกเลเวล
IQ Game Toy พี่แอสซิสจะเรียงให้ดูใช่ไหม
ใช่ แล้วแม่จะให้หนูเอาด่านอะไร ฮะ แม่จะให้หนูด่านอะไร
ไหนในกล่อง
มีด่าน1ด่าน2ถึง100ด่าน
เอาด่านหนึ่งก่อนครับทำให้เพื่อนๆดูก่อนด่านหนึ่งเป็นยังไง
นี่ ด่านหนึ่งก็ยากเหมือนกัน
ทำ
นี่ด่านหนึ่ง ด่านหนึ่งยากเหมือนกันนะ นี่นะอุ๊ย <laughs> นี่นะครับ ด่านหนึ่ง ด่านหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะทำได้ไหมครับแม่ครับถือหน่อยเปล่า
อ่ะ ด่านหนึ่งนะคะ เหยียบมาอีกลูกเหยียบมาอีกสองช่องครับ นี่เหยียบมาตรงนี้สองช่องครับนี่อย่างนี้ นี่หนูดูสิเนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ แม่ต้องตั้งไว้เพราะหนูมองไม่เห็น
สีเหลืองครับ เออ
เหลืองไม่ใช่ส้ม เพราะว่าน้ำส้มออก
เออใช่ใช่อ่ะ
วางไหนนี่
วางข้างๆมัน ไม่ใช่ครับ
ใช่
เออใช่อ่ะ
แล้วก็ต่อไป
สีเหลืองครับ
เหลือง อันนี้วางบนหัวได้ไหม
ใช่แล้ว อ้าว กระเด็นออกมาได้ไง
มันไหลอ่ะ
ไม่ใช่ครับ วางยังไงลูก วางยังไง อ๋อ ถูกแล้ว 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 เออ ถูกแล้ว อ่ะ ใส่สีส้มลงไป
ส้ม นี้
ไม่ใช่ครับ ให้ข้างสีน้ำเงินสิลูก เอาใหม่ ใส่ใหม่ ใส่เหมือนเมื่อกี้ไหน เอามาใส่นี่
ไม่ใช่
นี่ นี่ นี่
แม่ทำมันเอียง
นี่ไงครับ นี่ไง
ก็แม่ทำเอียง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ เอาสีเหลืองมาใส่
เอียง เอียง นี่
เออ อ่ะ สีชมพู
ทางไหน
สีชมพู
ตรงนี้
ไม่ใช่ครับ เอาสองขึ้น
ฮะ
เอาสองขึ้น เอาที่มันมีสอง โน นี่ดูสิครับลูกนี่ นี่หันพลิกมาทางนี้ นี่ โอเค สีน้ำเงิน ฟ้าเข้ม นั่นแหละ ต่อไปสีเขียวครับ เออ
นี่
ใช่ครับ
อันตรงนี้
ไม่ใช่ หันออกสิลูก
มันวางไม่ได้
แล้วมันใส่ยังไง เอ้ย หนูหันไอ้นี่ผิดเนี่ย
ฮะ
นี่หนูหันอันนี้ผิดครับ
ไม่ใช่แม่หันผิดเอง
เอาใหม่ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่
โอ้โห
เอาใหม่ลูก เอาใหม่ ใส่ใหม่ใส่ใหม่
ใส่ลง
ใส่สีส้มก่อน อ่ะ สีส้ม ถูกไหม เอาวางดีๆ
มันไหลลง
เอาใหม่ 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 โอ้ย อะไรวะ ตึกถล่มนี่ อย่างนี้เปล่า ไหนแม่ดูดิ ถูกต้องแล้ว อันเนี้ย เอาสีเหลืองมา สีเหลืองหันแบบนี้ โอเค สีชมพูแบบนี้ โอเค สีฟ้า โอเค สีเขียว สีเขียวหันออกครับ หันออก
หันตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค ต่อไปสีฟ้าอ่อน
นี่
ครับผม
วางตรงไหน
วางหันไปอย่างนี้ครับ เป็นมุม
โอ้ยมี
เนี่ย
นี้
เดี๋ยวมันก็จะไหลตกอีก ไม่ใช่ลูกต้องมาชิดนี่สิครับ นี่ ต่อไปสีแดง
แดงเข้ม
ใช่ครับ แดงนี้แหละ อันนี้แหละลูก เนี่ยวางแบบเนี้ย เนี่ย ทางแนวมันเนี่ย เออ อย่างนั้นแหละ นั่นแหละ ต่อไปสี
เขียว
เออ เออ อ่ะ ทีนี้ทำเองทีเนี้ย มันหมดแล้วแบบ เราจะทำยังไง ทำยังไงให้มันเต็มบล็อก แบบนี้ดีไหม ปึ๊บ แบบไหนอีกไหนแม่ดูดิ
ถูกแล้ว
ไม่ถูกอ่ะอุ้ยไม่ได้ เฮ้ยอย่าทำดิลูก นี่ไง เย้ เราทำได้แล้ว
ต่อไปด่านที่สอง
<laughs> เดี๋ยวเรามาถ่ายด่านที่2ให้ดูนะครับสำหรับด่าน1พี่แอสซิสทำสำเร็จแล้วเย้
เย่เย่เย่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวด่าน2เรามาดูอีกทีนะคร
โอเคัครับตอนนี้ขอกลับด้านก่อนป้าหนูทำได้แล้ว
บ
นี่
<laughs>